ใครอยากทำ GIF น่ารักดุกดิกแบบนี้พร้อมใส่สติกเกอร์ เดี๋ยววันนี้จะมาสอน
อันดับแรกให้เข้าไปที่แอป ibisPaint กดที่แกลเลอรี่ของฉัน กดบวกแล้วก็กดโอเค จากนั้นก็ทำพื้นหลังตามใจชอบเลยนะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปกดที่ layer กดบวกเพื่อเพิ่ม layer จากนั้นก็ไปที่แปรงสีนะคะ เลือกแปรง จากนั้นก็เลือกสี พอเลือกได้แล้วเนี่ยก็เขียนข้อความตามที่ต้องการเลย จากนั้นก็เพิ่มรูปภาพสติกเกอร์ที่มีพื้นหลังเป็น พี เอ็น จี โปร่งใสเข้ามานะคะ พอได้แล้วเนี่ยเราจะรวม layer ทั้งหมดให้เป็น layer เดียวกัน โดยกดตรงนี้นะคะ กดลงไปเลยให้เหลือ layer เดียว แบบนี้ จากนั้นก็ลดความเข้มของ layer ลงมานะคะ แล้วก็ไปกดที่บวกเพื่อเพิ่ม layer อีกทีนึง แล้วก็ไปเปลี่ยนสีแปรงนะคะ แล้วก็เขียนไปเลย แต่ว่าอย่าให้ซ้ำกับตัวเดิมนะทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่ดุกดิก พอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ insert รูปภาพสติกเกอร์ของเราเข้ามาอีกทีนึงนะคะ อย่างที่บอกว่าอย่าให้มันซ้ำกันนะทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่ดุกดิก พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรวมสติกเกอร์กับข้อความเป็น layer เดียวกันเหมือนเมื่อกี้นะคะ โดยกดที่เดิมเลยตรงนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นไปที่ layer สองค่ะ เพิ่มความเข้มให้กลับมาเป็นปกตินะ แล้วก็ปิดตา layer สามไป นี่แล้วก็กดบันทึกเป็น พี เอ็น จี แล้วไปที่ layer อีกทีค่ะ ปิดตา layer สอง เปิดตา layer สามนะ แล้วก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี แล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ค่ะ แล้วเราก็เลือกสองรูปนี้มาเลย แล้วก็กดที่ส่งออกค่ะ แล้วเลื่อนไปข้างล่างก็จะเจอคำว่า GIF อันนี้เราไปตั้งค่าเอามาก่อนนะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะคะ
สอนละเอียดขนาดนี้อย่าลืมติดตามนะ